มีเร็วกว่านี้อีกไหม
มีครับ ต้องนี่เลย TOA โฟร์ซีซั่น ทูอินวัน
นวัตกรรม Four Seasons สีรองพื้นบวกทับหน้าในตัวเร็วที่สุดครับ แนะนำให้รู้จักกับตัวแรก Four Seasons ด้านภายใน ทูอินวัน ตัวนี้เราไม่ต้องรองพื้นทาได้เลย สองถึงสาม เที่ยวจบงานครับผมตัวที่สอง Four Seasons ด้านสำหรับภายนอกตัวนี้ทา สองถึงสาม เที่ยว แล้วก็จบงานเลยครับไม่ต้องรองพื้น แล้วก็ Four Seasons กึ่งเงาภายนอกและภายในใช้ได้ทั้งนอกทั้งในไม่ต้องรองพื้นทาได้เลยครับผม แล้วล่าสุดสุดท้ายก็จะเป็น Four Seasons สำหรับทาฝ้า ทาได้เลยไม่ต้องรองพื้นคุณสมบัติเด่นของตัวนี้นะครับมันจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของสีรองพื้นที่เราต้องทาก่อนสีทับหน้า แล้วก็ประหยัดค่าแรง โดยที่เราไม่ต้องไปจ้างช่างให้ทาสีรองพื้นเราข้ามกระบวนการมาทาสีทับหน้าได้เลย แล้วก็ประหยัดเวลาจากที่ระยะเวลาที่เราใช้มากขึ้นเราจะลดระยะเวลาได้ถึงหนึ่งในสาม ของระยะเวลาที่ใช้ แล้วคุณภาพก็การันตีได้เลยว่าสเปคเดียวกับ Four Seasons รุ่นก่อนที่เรามีแถมราคายังใกล้เคียงกันอีกคุ้มในคุ้มเลยครับ
ทนได้ทนดีเท่าสี Four Seasons สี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 ทนได้ ใจมาปกซีดโฟร์ซีซั่นทนสขีดแดดเลียเสียงจิ๊กขนาดเลยเจ้า แดดห่อนก็บ่ยันบ้านเย็นได้ทุกวันแค่ใช้โฟร์ซีซั่นบ่หวันพัดสีทนทาน นักไม่โกราน้ำท่วมก็ใบว่าซี่ร้อนไม่มีมาอยู่ปัญหาเมืองไทยเม็ดเวอร์
ครับ ข้อเน้นย้ำเพิ่มเติมอีกนิดนะครับตัวนี้ทาได้เลยไม่ต้องผสมน้ำแต่ถ้ากรณีที่เราจะใช้พ่นผสมน้ำได้ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนพื้นผิวที่ใช้แนะนำไม่ใช้กับปูนใหม่ ครับผม
กระบี่ พี เอส โฮม สต็อกพร้อมส่งไว ทันใจทุกงาน